เปิดชื่อหนังไทยสูญพันธุ์เพราะไม่มีหนังให้ดูแล้ว วันนี้ขอเสนอเรื่อง หักเหลี่ยมคนดัง หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 2522 นะครับนำสมบัติเมธานีแล้วก็กรุงศรีวิไลมาประกบกัน ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณชุมพรเทพิทักษ์และตั้งแต่ปี 2522 ที่หนังออกฉายนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน หนังเรื่องนี้ยังไม่เคยออกเป็นม้วนเทปวิดีโอให้เช่านะครับแล้วก็ไม่มีซีดีหรือว่า DVD ลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยทำให้มาถึงวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยที่สูญพันธุ์นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเหลือให้ดูเลยนะครับที่เป็นหนัง นอกจากภาพนิ่งแล้วก็เรื่องย่อนะครับที่ตีพิมพ์ในนิตยสารบันเทิงในสมัยก่อน ซึ่งผมก็นำภาพแล้วก็เรื่องย่อทั้งหมดนะครับเอามาไว้อยู่ในคลิปนี้นะครับเผื่อว่าบางท่านสนใจอยากจะอ่านเรื่องย่อก็ต้องค่อยๆเปิดอ่านไปทีละหน้านะครับและนี่ก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเวลาผมจะตามหาดูหนังไทยที่หาดูยากๆนะครับ ก็พยายามจะตามหาที่ม้วนเทปวิดีโอให้เช่าแต่เมื่อทราบว่าไม่มีการทำเป็นเทปวิดีโอให้เช่านะครับผมก็เริ่มสะสมหนังสือดาราเก่าๆนะครับเพื่อที่จะดูภาพแบบนี้แหละครับดูภาพแล้วก็อ่านเรื่องย่อนะครับแล้วก็จินตนาการนะครับบางเรื่องถ้าเราเคยดูมาก่อนมันก็จะทำให้เราทบทวนความจำนะครับว่า ทำไมสมัยก่อนเราถึงชอบหนังไทยในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับเรื่องหักเหลี่ยมคนดังนั้นเปิดฉากมาที่สมบัติเมธานีนะครับออกจากคุกนะครับแล้วก็จะกลับมาหาพ่อตัวเองนะครับก็คือคุณอดุลดุลยรัตน์ที่ไร่นะครับแต่ปรากฏว่า พ่อนั้นไม่รับให้อยู่นะครับเพราะว่าพ่อบอกว่าสมบัติเป็นคนไม่ดีนะครับก็เลยไม่อยากให้อยู่บ้านนะครับสมบัติก็เลยไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งต่อมานะครับสมบัติเมธานีก็ไปฆ่าคันชิตขวัญประชาตายนะครับซึ่งคันชิตขวัญประชานั้นก็เป็นพี่น้องกันกับพระเอกกรุงศรีวิไลนะครับโดยกรุงศรีวิไลนั้นเป็นลูกเลี้ยงนะครับที่ถูกเก็บมาเลี้ยงคู่กับคันชิตขวัญประชานะครับกรุงศรีวิไลก็เลยจะตามล้างแค้น สมบัติเมธานีแหละครับและในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอยู่แบบนี้แหละครับ ความจริงก็เปิดเผยขึ้นมานะครับว่าทั้งกรุงศรีวิไลแล้วก็สมบัติเมธานีนั้นต่างก็เป็นลูกของคุณอดุลดุลยรัตน์ในเรื่องนะครับแล้วหนังก็จบลงด้วยดีนะครับนี่เป็นเรื่องย่อที่ย่อจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้รายละเอียดนะครับว่าเนื้อเรื่องอื่นๆดาราอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับคุณอรัญญานามวงศ์นั้น เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับแล้วเนื้อเรื่องไปแนวไหน ท่านต้องดูภาพช้าๆแล้วก็อ่านตามเรื่องย่อที่ผมลงไว้ให้ดูนี้นะครับ ในเรื่องหักเหลี่ยมคนดังนั้นสมบัติเมธานีจะชื่ออติราชสหกิจ หรือว่าดลอโนดาตนะครับส่วนขวัญชิตขวัญประชานั้นแสดงเป็นยอดยิ่งนะครับแล้วก็กรุงศรีวิไลนั้นชื่อยอดรักครับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์นี่ซับสวงนะครับคุณนิรุตสิริจันยาซึ่งยืนอยู่ตรงกลางนั้นก็เป็นปลัดนะครับชื่อว่าปลัดสดับ แล้วก็คุณอรัญญานามวงศ์นั้นชื่อไขนภา ฉากนี้ก็คุณแพนวรเพชรกับคุณชานียอดชายนะครับจ้องปืนไปที่คุณสมบัติเมธานี ฉากนี้ก็จะเป็นคุณอรัญญานาวงศ์กับคุณนิรุตสิริจันยานะครับที่คุณนิรุตเล่นเป็นปลัดอำเภอนะครับ แล้วก็ฉากนี้จะเป็นฉากดวลกันนะครับระหว่างสมบัติก็คืออติราช แล้วก็กรุงศรีวิไลนะครับที่ในเรื่องชื่อยอดรักนะครับ นี่ก็เป็นฉากคิวบูที่หลงเหลืออยู่นะครับบางท่านสงสัยว่าทำไมหนังแค่ปี 2522 จึงไม่มีวิดีโอเทปนะครับผมก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับหนังเรื่องนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องสร้างกันอยู่ด้วย3ท่านนะครับก็คือ คุณกิ่งถวิลแก้วนั้นเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับผู้ดำเนินงานสร้างนั้นก็คือคุณเครือมาศสร้อยคีรีนะครับซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณลือชัยนฤนาถส่วนผู้ที่นำเข้าฉายโรงก็คือคุณโชคชัยมหาสมบัตินะครับก็แสดงว่าหนังเรื่องนี้นั้นมีหุ้นส่วนกันหลายคนนะครับและต่อมาเมื่อถึงยุคที่วิดีโอเทปครองเมืองนะครับก็จะมีผู้ที่ติดต่อซื้อหนังจากผู้ที่สร้างหนังนะครับเพื่อไปทำเป็นม้วนวิดีโอเทปให้เช่านะครับ ก็อาจจะคิดว่าไม่รู้จะซื้อจากใครนะครับเนื่องจากว่ามีผู้สร้างถึง3ท่านนะครับก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้อาจจะตกสำรวจนะครับแล้วก็บังเอิญผู้สร้างหนังไม่ได้ทำเป็นเทปวิดีโอหรือว่าเทปยูเมติกเก็บไว้ด้วยนะครับก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้นั้นสูญหายไปและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้นะครับก็คือบรรดาผู้ที่สร้างหนังหรือว่าสายหนังที่ซื้อหนังเรื่องนี้ไปนั้น ไม่ได้นำฟิล์มหนังเรื่องนี้ไปทำเป็นเทปวิดีโอหรือว่าเทปยูเมติกเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เลยทำให้เมื่อถึงคราวที่หนังเรื่องนี้จะต้องกลับมาออกเป็นเทปวิดีโอหรือว่าเป็น VCD หรือว่า DVD ก็เลยไม่มีม้วนเทปต้นฉบับที่จะมาทำเทป master ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันแม้ว่าพวกเราจะช่วยกันออกตามหากากฟิล์มนะครับแต่ว่าหนังเรื่องหักเหลี่ยมคนดังที่ออกฉายในปี 2022 นั้นพวกเราก็ไม่เคยพบกากฟิล์มเลยนะครับวันนี้จึงได้ข้อสรุปว่าหนังเรื่องหักเหลี่ยมคนดัง เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ติดอยู่ในบัญชีหนังไทยสูญพันธุ์เพราะว่าไม่มีหนังจะให้ดูแล้วครับ